บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่มาร่วมเข้าฟังในวันนี้นะคะ ขอออกตัวก่อนเลยว่านี่เป็นงานแรกนะคะที่ได้รับมอบหมายให้พูดเต็มๆคนเดียวแล้วก็ยาวๆขนาดนี้นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือจะมีโอกาสได้พูดบ้าง เวลาที่ไปออกงานอีเวนต์ต่างๆของนิตยสารหรือของผลิตภัณฑ์สินค้าสปอนเซอร์ต่างๆ แต่ว่าเวลาพูดเนี่ยก็จะไม่ได้ยาวอะไรมากค่ะ จะขึ้นไปเป็น guest สามสิบนาที หรือว่าสิบกว่านาทีเนี่ยคอมเมนต์อะไรนิดหน่อยอะค่ะ แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกเลยก็จะบอกว่าทุกคนโชคดีมากก็ว่าได้นะคะที่ได้มาฟัง หรืออาจจะต้องรบกวนเป็นหนูทดลองด้วยแล้วกันนะคะในการฟังในวันนี้นะคะ ค่ะ ก็ก่อนอื่นเนี่ย ต้องเล่าตัวเองก่อนเนาะว่าเป็นใครมาจากไหน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอแนะนำตัวสั้นๆคร่าวๆก่อนละกันนะคะ ก็ทุกคนในที่นี้อาจจะรู้จักเราในนามบก.เลโกะใช่ไหมคะ หรือถ้าดูรายการทีวีบางรายการที่จะชื่อว่าชื่อจริงชื่อเล่นว่าชื่อเหมียวอ่ะก็แล้วแต่ว่าจะดูจากที่ไหนมา ก็งานตอนนี้นะคะคร่าวๆเลยก็ทำนิตยสารอยู่ด้วย ตอนนี้เป็นอยู่เล่มเรค่ะเป็นนิตยสารญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีงานพิธีกรที่ยังต่อเนื่องอยู่ก็จะเป็นรายการคิโมจิเจแปนค่ะ ส่วนรายการอื่นๆเนี่ยจบซีซั่นไปแล้ว แต่เดี๋ยวจะพูดถึงรายละเอียดในขั้นถัดไปนะคะ แล้วก็มีงาน เอ็ม ซี บ้าง เมื่อวานก็เพิ่งไปทำมาค่ะ เป็นพิธีกรงานเปิดของเทศกาลภาพยนตร์ญี่ปุ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ แล้วก็มีงานล่ามงานแปลอะไรบ้างเรื่อยๆนะคะ ก็แล้วแต่จะมีคนจ้างมาค่ะ